Mokeru นะคะ สูตรเคราตินค่ะนะคะ สูตรสีน้ำตาลเข้มนะคะ ตอบโจทย์ใครนะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ผมเส้นเล็กนะคะ ผมบาง ผมน้อยนะคะ ผมเดิมเป็นสีน้ำตาลอ่อน อ่อน อ่อนแสงแดดอะนะคะ สีเดิมเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ถึงจะติดนะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่ผมหยักโศก ผมแข็ง ผมหนานะคะ คุณจะต้องซื้อคู่นะคะ คุณจะต้องเอาสีดำไปด้วยนะคะ คนที่ผมหนา ผมเยอะ ผมเส้นแข็งนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่รักสีน้ำตาลเข้มนะคะ ต้องการหน้าสวยสว่างเบอร์หนึ่งนะคะ คุณจะต้องลงโคนที่หงอกสีดำก่อนนะคะ ข้อเสียของสีน้ำตาลเข้มก็คือหงอกที่โคนจะออกติ่งแดง จะเกิดความแตกต่างระหว่างผมขาวกับผมดำผมแดงนะคะ ที่โคนจะออกติ่งแดงนะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบสีดำนกไหม สีน้ำตาลเข้มนะคะ มันไม่ใช่เคมีนะคะ มันเป็นงานออร์แกนิกนะคะ เป็นสารสกัดธรรมชาติที่ติดผมไม่ได้ จะออกงานเหลือบๆ เหมือนผมสุขภาพดี เหมือนผมโดนแสงนีออนอะ เหมือนผมโดนแสงแดดอะ ผมก็จะสีสวยสุขภาพดีนะคะ ต่างจากสีดำนะคะ สีเนี้ยน่าจะสว่าง ผมจะแววกว่านะคะ สีจะเป็นน้ำตาลแบบเหลือบๆ จะไม่ติดนะคะ จะติดเฉพาะคนผมน้อย ผมบางนะคะ ผมเส้นบางๆ ผมน้อยถึงจะติดนะคะ จะต้องโกรกซ้ำนะคะ 5 ครั้งขึ้นไป จันที่ 1 จันที่ 2 จันที่ 3 จันที่ 4 จันที่ 5 นะคะ สีถึงจะชัดแล้วก็ติดไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าสีดำอ่ะ จะดำแล้วดำเลยนะคะ จนกว่าหงอกที่โคนจะงอกใหม่นะคะ ถ้าใครซื้อสีน้ำตาลเข้มไปนะ อันดับแรกนะคะ ชนจะบอกเลยว่า ถ้าเป็นคนผมหงอกนะ ให้เอาสีดำไปด้วยนะคะ จันนี้ลงสีดำก่อน จันหน้าลงสีน้ำตาลเข้ม จันถัดไปลงสีน้ำตาลเข้ม พอหงอกโผล่ขึ้นมาใหม่นะคะ ลงสีดำก่อน แล้วจันหน้าลงสีน้ำตาลเข้ม เข้ม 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 นึกออกไหม เห็นภาพไหมนะคะ สรุปนะคะ สีน้ำตาลเข้มตอบโจทย์คนผมน้อย ผมบางนะคะ ผมเส้นเล็กนะคะ เหมาะกับคนที่ต้องการหน้าไบรท์นะคะ สีจะแบบหน้าสุขภาพดี หน้าจะชายนะคะ หน้าจะมีออร่า ผมเปล่งประกาย ผมจะแววกว่าสูตรสีดำเนาะนะคะ สูตรนี้ตอบโจทย์ผู้หญิงที่ต้องการหน้าสว่างๆ หน้าแบบใสๆนะคะ แบบดูน่ารักหน้าไบรท์นะคะ แต่คลิกจะใช้สีตัวนี้ก็ต่อเมื่อ จนไปธุระที่ในเมืองเนาะ ไปธุระไปหาคนสำคัญนะคะ ต้องการให้สีผมอะสว่างนะคะ ไปหาคนพิเศษ ไปงานแต่ง ไปงานบวช ไปงานทอดกฐินนะคะ จะลงโคนสีดำก่อนนะคะ แล้วก็ จันถัดไปอะลงสีน้ำตาลเข้ม ต้องการให้หน้าสว่าง ต้องการให้หน้าใสนะคะ คือสีเนี้ยนะคะ ตอบโจทย์ค่ะ ถ้าคุณอยากหน้าใสแก้วนะคะ แบบผมเปล่งประกายโดนแดดแล้วแบบแววๆ สวยๆ สุขภาพดีนะคะ ให้เอาสีน้ำตาลเข้มไป ถ้ามีหงอกเอาสีดำไปด้วยค่ะ ของดีบอกต่อค่ะ